วันนี้ครูค่ะจึงเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกคุณว่าไม่ต้องเก่งค่ะ เกิดมาก็ไม่ได้เก่งเลยนะคะเกิดมาหายใจได้นี่ก็บุญแล้วนะคะเกิดมาไม่ได้เก่งเลยค่ะแต่เกิดมาต้องเกิดมาเพื่อเก่งค่ะเข้าใจไหมเกิดมาแล้วค่ะต้องเพื่อเก่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นพเก้าค่ะไม่จำเป็นต้องเก่งค่ะไม่ได้รับคนเก่งค่ะแต่รับคนเอาจริง ไม่มีตังค์มาค่ะบอกแล้วว่าวันนี้จะมีข่าวดี สำหรับใครก็ตามแต่นะคะที่ไม่มีตังค์จริงๆอันนี้ดูปากชนิตาไม่มีตังค์จริงๆตกงานเงินไม่เพียงพอ มาฝึกค่ะวันนี้นะคะแบรนด์นพเก้าเปิดฝึกการขายค่ะ ขายไปแล้วจะไปขายแบรนด์ไหนไปโลดนะคะไม่กักเอาไว้ไม่มีสัญญาไม่มีพันธะ ไม่ผูกติดอุ้ยแม่ทีมปั้นมาจนเก่งแล้วหนีแม่ทีมไปไปเลยนะคะไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งอิสรภาพไม่ใช่ แบบโลกแห่งการกักกันนะคะเป็นอิสรภาพค่ะวันนี้นะคะใครที่อยู่แบรนด์นพเก้าแชร์ซะถ้าไม่แชร์ก็เอาไปบอกต่อ นะคะแบรนด์นพเก้าค่ะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ จำไว้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงมิถุนายน นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงมิถุนายนนะคะใครที่ไม่มีเงินใครที่ไม่มีทุนใครที่ไม่อยากเสี่ยงใครที่ไม่อยากลงทุนใครที่อยากลองของขอลองขายก่อนได้ไหมเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาในแบรนด์นพเก้าค่ะคุณขายสินค้าชิ้นไหนก็ได้ของนพเก้านะคะมาสมัครเป็นตัวแทนค่ะเขาจะจัดกลุ่มให้คุณนะคะอยู่ในกลุ่มคนทดลองขายอยู่ในกลุ่มไม่ใช่ตัวแทนไม่ใช่ทีมงานแต่เป็นกลุ่มในคนที่อยากมาลองทดลองขายอยากมาลองฝึกการขายอยากมาลองแบบไม่มีทุนเลยนะคะ ให้คุณเข้ามาค่ะพอหลังจากที่คุณเข้ามานะคะคุณสามารถเอาภาพไปโพสต์ขายแต่คุณมีกติกาว่าคุณต้องศึกษาข้อมูลนะคะว่าสินค้านพเก้าใช้ดีจริงไหมมันใช้ตรงไหนบ้างไม่ใช่ขายสบู่บอกเอาไปฟอกหัวขายยาสระผมบอกเอามาล้างหน้าตายพอดี ต้องศึกษานะคะให้คุณไปสมัครกับใครก็ได้ที่อยู่ภายใต้แบรนด์นพเก้าแต่ถ้าหากว่าคนภายในแบรนด์นพเก้าไม่รับกติกานี้ไม่เอาอันนี้ก็ได้นะคะเพราะเราไม่ว่ากันเราให้อิสระทุกคนเลย ให้คุณลองเข้ามา เพราะเรามีรูปให้คุณมีวิดีโอให้คุณมีห้องให้คุณศึกษาแล้วห้องนี้นะคะจะเอารูปเข้าไปไว้ให้เต็มไปหมดเลยนะคะให้คุณเราจะมีหัวหน้าห้องหนึ่งคนเพื่อเอารูปเอาคลิปเอาวิดีโอนะคะจะมีหัวหน้าห้องสัก3คนเนาะช่วยกันแล้วในห้องนี้ค่ะจะ รับคนที่ ขายอะไรไม่เป็นเลยไม่มีตังเลยไม่มีทุนเลยหรือมีตังอ่ะมีแต่อยากดูว่ามันจริงไหม ให้เข้ามาแต่กติกาของการเข้ามาคือคุณเข้ามาคุณต้องโพสต์ขายจริงไม่ใช่มาเอาความรู้อย่างเดียว คุณสมัครกับคนไหนคนคนนั้นต้องเช็คได้ว่าคุณได้โพสต์จริงคุณได้ทำจริง คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนสักบาทเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากขายสบู่คุณไปโพสต์คุณไปรีวิวคุณหาวิธีการยังไงก็ได้คุณขายสบู่ให้ได้สินค้าทุกชิ้นที่คุณขายได้นะคะอันนี้เราให้คุณทดลองขายนะแถมเรามีตังค์ให้คุณด้วยถ้าคุณขายได้จริงเราให้คุณเลยค่ะชิ้นละ20 บาท โอ้ยน้อยจังไม่ทำไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะนพเก้าไม่ได้ขายกันทีละชิ้นนะคะเขาขายกันทีละ10 20 100 พันหมื่นชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า20 บาทน้อยไม่ต้องทำแต่ถ้าอยากได้วิชา มีที่ไหนคะ เงินก็ไม่เสียค่าเรียน อะไรก็ไม่จ่ายสักอย่าง นะคะค้างไหมพี่ลุงค้างเหรอ อะไรก็ไม่ต้องจ่ายสักอย่างนะคะอะไรก็ไม่ต้องเสียแถมมาลองโพสต์ขายลองมาที่มันว่ารวยจริงโอ้โหทุกคนมาจากคนที่ไม่มีทุนกันทั้งนั้นนะคะเขาจับเงินล้าน10 ล้าน100 ล้านกันเป็น ค้างเหรอ อ๋อไม่ค้างไม่ค้างค่ะพี่ลุงนะคะพายกระซิบมาบอกว่าไม่ค้างนะคะ วันนี้นะใครก็ตามแต่ฉันไม่มีทุนฉันทำออนไลน์ไม่เป็นฉันเป็นคนบ้านนอกฉันเป็นคนรากหญ้า ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มี connection ไปเลือกเลยค่ะคุณอยากให้ใครดูแลคุณคุณลองไปเลือกเขาเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทีมงานเรานพเก้าของเราค่ะไม่รับนะคะโอ้ฉันไม่มีเวลาดูแลเธอหรอกแล้วเธอ pre-order ด้วยแล้วเธอก็แบบว่าไม่มีทุน ไม่เป็นไรเลยนะคะไม่เป็นไรเลยหาคนใหม่ค่ะหาคนใหม่เพราะนพเก้ามีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะคะบนโลกใบนี้หาคนของคุณให้เจอนะคะ